สวัสดีค่ะ สำนักแรงงานสัมพันธ์ ขอประชาสัมพันธ์ การประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ 5 ประจำปี 2563 ค่ะ
วันพุธที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 นายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ โดยมีคณะกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และภาครัฐ เข้าร่วมประชุมพิจารณาสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงินของรัฐวิสาหกิจ จำนวน 2 รัฐ ประกอบด้วย การประปาส่วนภูมิภาค ขอปรับเงินค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนให้แก่พนักงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากอัตรา 5,000 บาทต่อเดือน เป็น 7,000 บาทต่อเดือน และบริษัทขนส่ง จำกัด ขอความเห็นชอบปรับปรุงสวัสดิการเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของบิดามารดาพนักงานที่เข้าทำงานหลังวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2554 ซึ่งคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างจะได้นำเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนนำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป
จบการรายงานข่าว อย่าลืมติดตามข่าวสารและความรู้จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ อุษาแสงฉาย รายงาน